มีหลายคน อยากเรียนรู้เรื่องของชีวิตให้จบ แต่เขาเหล่านั้นมักจะจบชีวิตไปก่อน เพราะความไม่รู้ว่า มีสิ่งมีค่า อยู่ในตน จึงต้องดิ้นรนแสวงหา สิ่งที่ไม่เป็นสาระนอกตัว สุดท้ายชีวิตก็ไม่ได้อะไร ต้องเผชิญกับสุข ปนทุกข์ มีทั้งสมหวังและก็ผิดหวัง หากมนุษย์รู้ว่าสิ่งที่ตนกำลังแสวงหาอยู่นั้น อยู่ที่กลางกายของตัวเอง เข้าถึงได้ด้วยการหยุดใจ เมื่อนั้นชีวิตก็ไม่ต้องดิ้นรนอีกต่อไป จะพบชีวิตภายในที่เป็นความสุขอย่างแท้จริง เป็นชีวิตที่หยุดยั้งความทะยานอยาก ทำความทุกข์ให้คลาย เปลี่ยนจากชีวิตที่มืดมนอนธการให้สว่างไสว ด้วยแสงแห่งธรรมภายใน นี่ก็คือเส้นทางการแสวงหาที่แท้จริง ที่ทำให้รู้ว่า ความสุขที่แท้จริงของชีวิตนั้นน่ะคืออะไร เมื่อทำได้อย่างนี้ ก็ได้ชื่อว่าเกิดมามีกำไรชีวิต มีธรรมภาษิตที่ปรากฏในขุททกนิกายชาดกว่า ลูกเอ๋ย ลูกจะเชื่อคำนั้น ข่าวที่ว่า สุคติ จะมีเพราะเอาบุตรไปบูชายัญ ทางนั้นเป็นทางไปนรก ไม่ใช่ทางไปสวรรค์ ลูกรัก ลูกจงให้ทาน อย่าได้เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงเลย นี่เป็นทางไปสู่สุคติสวรรค์ ส่วนการไปสู่สุคติ ไม่ใช่เพราะเอาบุตรบูชายัญเลย ชีวิตหลังความตาย ยังเป็นความมืดมนสำหรับมนุษย์ทั้งหลาย เพราะไม่ได้รู้แจ้งในโลกทั้งปวง แต่มนุษย์มากมายก็ยังปรารถนาที่จะไปสวรรค์ เพราะรู้ว่าสวรรค์เป็นดินแดนแห่งการเสวยสุข แทบทุกศาสนา จะกล่าวถึงสวรรค์เอาไว้ ว่าเป็นดินแดนที่นำแต่ความสุขมาให้ในอย่างเดียว เพราะฉะนั้น มนุษย์จึงภาคเพียรพยายาม ตามที่ตัวเองเข้าใจ บางคนน่ะแม้อยากจะไปสวรรค์ แต่เพราะไม่ได้กัลยาณมิตร สัมมาทิฏฐิยังไม่บริบูรณ์ เลยหลงไปทำผิดทำพลาด แทนที่จะได้ไปสวรรค์ กลับต้องไปเสวยทุกข์ในมหานรก เป็นเวลายาวนาน แม้มีความตั้งใจดี แต่วิธีการนั้นไม่ถูกต้อง นับเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เนี่ย เราก็มารับฟังเรื่องของพระเจ้าเอกราช ผู้ปรารถนาไปสวรรค์กันต่อ ท่านฝันเห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ได้ที่ปรึกษาผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิว่า หากเอาพระโอรสไปฆ่าบูชายัญ พร้อมด้วยช้างม้าวัวควาย ผลแห่งยัญ จะบันดาลให้พระองค์ได้ไปเสวยสุขในสวรรค์ เรื่องราวเหล่านี้ พวกเรานะฟังแล้วก็แทบไม่อยากจะเชื่อ เพราะเรามีสัมมาทิฏฐิบริบูรณ์ แต่เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมีในโลกนี้จริงๆ เมื่อวานหลวงพ่อเล่าถึงว่า กันดหาลพราหมณ์ ผู้ผูกอาฆาตในจันทกุมาร ได้คิดอุบายว่า แต่เราจะให้จับแต่จันทกุมารคนเดียว มหาชนก็จะรู้ว่าตัวเอง ทำไปก็เพราะผูกเวรกับพระกุมาร ฉะนั้น เราจะต้องให้พระราชา จับมหาชนร่วมด้วย พระราชาก็จะได้ไม่สงสัย จากนั้นก็แนะนำ ให้ใช้พระขรรค์ตัดศีรษะพระราชบุตร และมหาชนทั้งหลาย เพื่อจะได้เอาโลหิตในลำคอ ที่รองรับด้วยถาดทองคำ ทิ้งลงไปในหลุมบูชายัญ แล้วพระองค์ก็จะได้เสด็จไปสู่เทวโลก ตามที่พระองค์ได้ทรงสุบินนั่นแหละ ฝ่ายชาววัง ได้สดับเรื่องที่พระราชา และกันดหาละปรึกษากัน ก็ตกใจกลัว เกิดการโจทย์ขานกันว่า พระกุมารและพระมเหสีทั้งหลาย จะต้องถูกฆ่า ราชตระกูลทั้งหมด ได้เป็นดุจป่าไม้รัง ที่ลมยุคันตะวาตพัด คือร้องห่มร้องไห้ ฝ่ายพราหมณ์ก็ทูลถามว่า ข้าแต่พระมหาราช นี่เป็นวิธีการเดียวที่จะทำให้พระองค์ได้ไปสวรรค์ พระองค์ยังทรงกล้า ที่จะทำบูชายัญที่เป็นอติทานี้ไหมพระเจ้าค่ะ เนื่องจากพระราชาถูกโมหะเข้าครอบงำ และเป็นผู้ขาดสติปัญญา มาถูกพราหมณ์ยุแย่ ก็เลยหน้ามืดตามัว หลงทำการบูชายัญอย่างไร้ความปราณี พราหมณ์เท็จทูลว่า ข้าแต่มหาราช ขอพระองค์จงให้จับสัตว์อย่างละสี่จำพวก มาไว้กลางลาน ข้าพระองค์จะทำพิธีในหลุมบูชายัญ ว่าแล้วก็พาพรรคพวกของตน ออกจากพระนคร ไปเตรียมหลุมบูชายัญ พอเสร็จแล้วก็ให้ล้อมรั้วไว้ ที่พราหมณ์ทำเช่นนี้ ก็เพราะกลัวว่าจะมีสมณะหรือพราหมณ์ผู้ทรงธรรม มาห้ามการบูชายัญ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง ที่พราหมณ์ในสมัยโบราณ บัญญัติตั้งไว้ว่า หลุมยัน ตั้งล้อมรั้วจึงจะเป็นจารีต การบูชายัญจึงจะเป็นผลสำเร็จ ฝ่ายพระราชาทรงมีรับสั่งให้ราชบุรุษ ไปจับพระราชบุตร ราชบุตรีทั้งหมด มเหสีหมดทุกพระองค์ ให้จับมารวมกันที่กลางลาน ราชบุรุษก็รับราชโองการไปดำเนินการทันที จันทกุมารตรัสว่า พระราชาใช้ท่านมาจับเราตามคำของใคร ราชบุรุษก็ทูลว่า ตามคำของกันดะหาลพราหมณ์พระเจ้าค่ะ จันทกุมารพิจารณาต้นสายปลายเหตุทั้งหมด ก็เข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้ง ด้วยปรีชาญาณว่าที่กันดะหาลพราหมณ์ทำเช่นนี้เนี่ย ก็เพราะ ผูกใจเจ็บกับเรา จึงตรัสบอกราชบุรุษว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านจงทำตามพระราชบัญชาของพระบิดาเถิด พวกราชบุรุษ ได้นำพระจันทกุมารมาแล้ว ให้ประทับที่พระลานหลวง โดยไม่ได้แสดงอาการขัดขืนเลย ทั้งๆที่พระกุมารทรงมีพละกำลังมาก มีอานุภาพมาก แต่เห็นว่า ถ้าหากขัดขืน ก็จะเกิดการเข่นฆ่าล้มตายกันอย่างมากมาย จึงรักษาใจให้สงบนิ่ง ไม่สะทกสะท้านต่อความตายที่ใกล้มาเยือน ทรงรอคอยช่วงจังหวะที่เหมาะสม เพื่อหาทางออกจากปัญหา พระราชาทรงรับสั่ง ให้ไปจับมหาเศรษฐีประจำเมือง ทั้งสี่คนมาด้วย เมื่อมหาเศรษฐีทั้งสี่จะถูกจับ ชาวพระนครจึงได้เกิดความโกลาหล รวมกลุ่มกัน แวดล้อมเศรษฐีเอาไว้ ไม่ยอมให้จับ และได้ช่วยกันไปทูลอ้อนวอนพระราชา ให้ทรงประทานชีวิตแก่เศรษฐีเหล่านั้น แม้เหล่าเศรษฐี ที่แวดล้อมไปด้วยบุตรและภรรยา จะพากันอ้อนวอนขอชีวิตก็ไม่เป็นผลสำเร็จ พวกราชบุรุษ ให้มหาเศรษฐีทั้งหมดถอยกลับไป และได้คุมตัวเศรษฐีทั้งหมด ให้นั่งใกล้กับพระราชกุมาร พระราชาทรงรับสั่งให้นำช้างสี่เชือก ม้าสดรสี่ตัว โคสุภราชอีกสี่ตัว มาทำการบูชายัญอีกด้วย ทรงประกาศว่าพรุ่งนี้เช้า จะทำการบูชายัญ พวกอำมาตย์ข้าราชบริพารบางคน รีบไปกราบเรียนให้พระราชมารดา และพระราชบิดาของพระเจ้าเอกราชให้ทรงทราบ เมื่อพระราชมารดาทราบเรื่องก็ตกพระทัย รีบเสด็จมาขอร้องว่า ลูกเอ๋ย พ่อจะเชื่อคำนั้น ข่าวที่ว่า สุคติจะมีเพราะเอาบุตรบูชายัญ ทางนั้นเราเป็นทางไปนรก ไม่ใช่ทางไปสวรรค์ ลูกรัก ลูกจงให้ทาน อย่าได้เบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงเลย นี่เป็นทางไปสู่สุคติ ไม่ใช่เพราะเอาบุตรบูชายัญ แต่พระราชาทรงหลงเชื่อพราหมณ์ กลับพระทัยไม่ได้เสียแล้ว ยังทรงยืนกรานว่าจะทำการ บูชายัญอย่างแน่นอน ฝ่ายพระราชบิดาก็รีบเสด็จมาห้าม ทรงสอนทางไปสวรรค์ ก็ถูกปฏิเสธเช่นเคย จันทกุมารทรงดำริว่า อาศัยเราผู้เดียว ความทุกข์จึงบังเกิดขึ้นกับคนหมู่มาก จึงทูลอ้อนวอนพระราชาว่า ข้าแต่มหาราช บุตรเช่นดังข้าพระองค์ ย่อมไม่ควรฆ่าเพื่อประโยชน์แก่การบูชายัญเลย ขอเดชะ แม่นก เมื่อทำรังแล้วก็อยู่กับลูก ลูกนกยังเป็นที่รักของแม่นกเหล่านั้น ส่วนพระองค์กลับตรัสสั่งให้ฆ่าพวกข้าพระองค์ ขอเดชะ อย่าได้ทรงเชื่อกันดะหาลปุโรหิตเลย หากว่าเขาปรารถนา จะฆ่าข้าพระองค์ ก็ขอให้ฆ่าข้าพระองค์ผู้เดียวเถิด พระราชาครั้นสดับคำอ้อนวอนของพระกุมารแล้ว ก็เกิดความทุกข์ใจ ประหนึ่งว่า พระอุระจะแตก มีพระเนตรนองด้วยพระอสุชน จึงตรัสว่า ลูกรัก เจ้าพร่ำเพลอ เพราะรักชีวิต ย่อมไม่ทุกข์แก่พ่อยิ่งนัก พอกันทีสำหรับการบูชายัญเดบุตร เราไม่ต้องการไปเทวโลกแล้ว จากนั้นก็รับสั่งให้ยกเลิกการทำบูชายัญทันที พวกราชบุรุษ ฟังราชโองการแล้ว ก็ปล่อยพระราชบุตร ตลอดไปถึงสัตว์ที่ถูกจับมาให้เป็นอิสระ จันทกุมารพระโอรสพระมเหสี รวมไปถึงสัตว์ชนิดต่างๆ ก็ได้รับอิสระกันทั่วหน้า แต่ก็ใช่ว่าเรื่องราวการบูชายัญ ของพระเจ้าเอกราช ผู้ปรารถนาจะไปบังเกิดในสวรรค์ จะจบลงเพียงแค่นี้นะจ๊ะ เพราะยังมีกันดะหาลพราหมณ์ ผู้คอยยุยงอยู่เบื้องหลัง การบูชายัญทั้งหมด ซึ่งจะต้องหาทางฆ่าจันทกุมารให้ได้ ส่วนว่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป เอาไว้วันพรุ่งนี้ ให้มารับฟังกันต่อนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ก็ให้ตั้งใจเจริญสมาธิกันทุกๆคนนะจ๊ะ การปฏิบัติบูชา ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งการบูชาทั้งหลาย ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์